เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้นั้นมีอะไรบ้าง นะครับเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้นั้นกกต.ก็ได้กำหนดไว้นะครับมี1นะครับในวันเลือกตั้งนั้นตัวเองมีจิตธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล ท่านจะเห็นว่าข้อหนึ่งนี้ไม่มีกำหนดระยะทางไว้เลย เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลนะครับอะไรคือห่างไกลเราก็สามารถที่จะคิดเองได้เลยนะครับก็สามารถเป็นเหตุ ข้อที่1ในการที่จะแจ้งได้ข้อที่2ครับ เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ข้อที่2นี้ครับคำว่าเจ็บป่วยนะครับไม่จำเป็นต้องถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลก็ได้ขอให้เจ็บป่วยแล้วมันไปไม่ได้อาจจะด้วยเจ็บป่วยด้วยโรคด้วยภัยอะไรก็แล้วแต่หรือโควิด ถ้าใครเป็นโควิดอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นโรคที่ ต้องห้ามไม่ให้เดินทางไปไหนมาไหนนะครับฉะนั้นก็ใช้วิธีการแจ้งเหตุนะครับ แจ้งก็แจ้งเองโดยใช้โทรศัพท์ง่ายดีครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสามารถแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับข้อที่3ครับ เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปไหนมาไหนไม่สะดวกสบายนะครับหรือคนพิกลพิการไปไหนมาไหนลำบากกรณีอย่างนี้นะครับเราก็ไม่อยากถูกจำกัดสิทธิ์เผื่อในอนาคตอยากจะลงสทสอบต.ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับแจ้งไว้ก่อนก็สามารถทำได้นะครับ ประเด็นที่4ครับเงื่อนไขที่4ที่เป็นเหตุจำเป็นครับคือเดินทางออกนอกราชอาณาจักร อันนี้ก็มีบ่อยนะครับบางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศทำงานที่ต่างประเทศไปศึกษาเราเรียนที่ต่างประเทศนะครับกรณีอย่างนี้นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ตัวเองเผื่อบางทีกลับเข้าประเทศไทยอยากจะมาเป็นผู้สมัครสส อยากจะสมัครนายกเทศมนตรีอย่างเงี้ยก็แจ้งได้เลยครับโดยเฉพาะทุกวันนี้สะดวกสบายแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะฮะกรณีอยู่ต่างประเทศ อันที่6ครับได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง กรณีนี้นะครับคำสั่งนั้นก็ต้องเช่น ตำรวจ ทหารข้าราชการอื่นนะครับอาจจะมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปทำงานหน้าที่อื่นนอกเขตเลือกตั้งนั้นก็เอาเหตุการณ์นี้ที่ได้รับคำสั่งไปนะครับมาถือว่าเป็นการแจ้งเหตุได้นะครับ นี่คือแล้วก็เหตุสุดวิสัยอื่นที่กกต.กำหนดนะครับข้อ7อันนี้ก็เขียนไว้กว้างๆนะครับอันนี้ก็คือเหตุ ที่แจ้งนะครับได้ นะครับมีเหตุผลนะครับที่จะไปอ้าง ในการที่ไม่ต้องมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เป็นเหตุที่แจ้งได้นะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะไปบอกต่อๆยังลูกยังหลานนะครับซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนะครับให้เข้าใจเวลามีการเลือกตั้งนั้นนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถือว่าไม่ทำหน้าที่ของตัวเองเมื่อไม่ทำหน้าที่ของตัวเองก็จะโดนลงโทษการลงโทษนั้นไม่ถึงขนาดต้องติดคุกติดตารางแต่การลงโทษนั้นก็คือการถูกจำกัดสิทธิ์6ประการดังที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ